ขอต้อนรับเข้าสู่ ZomComPro สำหรับคลิปนี้จะได้นำเสนอเกี่ยวกับการเชื่อมต่อฐานข้อมูลโปรแกรม ZomComPro บางเครื่องทำการเชื่อมต่อแล้ว ไม่สามารถมองเห็นหรือว่าเรียกใช้งานฐานข้อมูลได้ วันนี้ก็จะได้มาแนะนำวิธีแก้ไข โดยไปที่ Start พิมพ์คำสั่งลงไปครับ กด Enter ครับ จากนั้นให้ไปตรงหัวข้อของ Local Machine นะครับ ไปตรงไปที่หัวข้อซอฟต์แวร์ แล้วก็ไปที่ โอ ดี บี ซี คลิกขวาตรงตำแหน่ง โอ ดี บี ซี เลือก Permission จากนั้นตรงหัวข้อ User นะครับ ให้คลิกเครื่องหมายถูกตรง Full Control นะครับ Apply โอเค จากนั้นทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลโปรแกรมดูครับ เลือกระบบปฏิบัติการให้ตรงกับเครื่องที่ใช้งาน เลือกตำแหน่งฐานข้อมูล กด Start คลิกโอเค สามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ลองล็อกอินเข้าดูครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเชื่อมต่อฐานข้อมูลสำหรับเครื่องที่มีปัญหานะครับ